เนี่ยครับก็หลังจากที่โกดังเนี้ยนะครับ เปิดขายในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วัน เสาร์ที่แล้วผมมานะ รู้สึกจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละครับ ลด วันนี้ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาป้ายนะครับ อย่าง แปดพัน อย่าง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเอาอะไรอีกครับวันนี้
ก็ได้ไปแค่นิดๆหน่อยๆครับพี่พศ
<laughs> มาไม่ทันเขาหรือว่าไง
คือ ไม่ได้แย่งกับเขา
<laughs> ต้อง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 บอกว่าพูดตามจริงคือของมันเหลือเยอะนี่คือมันมันเป็นยังไงสาเหตุ อาจจะเป็นที่ของของคลังเยอะหรือเปล่า
ก็อาจจะอาจจะไม่ถูกใจผู้บริโภคที่เขา เข้ามาดูเข้ามาหาดู
อ๋อ
ก็ มีค่อนข้างหลากหลายพี่บางคนก็ถูกใจส่วนที่เหลืออยู่
เออ
บางคนก็ไม่ถูกใจมันก็เป็นเรื่องที่พูดยาก
อ๋อเพราะว่าปกติบางทีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือบางมากแล้ว อันนี้คือแบบแน่นเลยยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะ
ใช่ครับ คือหรือไม่ก็
<laughs>
หรือไม่ก็มีบางส่วนที่เขาเอามาทดสอบแล้วมันใช้ไม่ได้
อืมนะครับ
ก็ต้องไปแก้ไข
ครับผมก็อาจจะเป็นส่วนที่ลูกค้าไม่เลือกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
บางบางคนก็อาจจะรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาเหมาเลยอย่างเงี้ย
โดยประมาณครับพี่โดยประมาณ
<laughs>
ก็มีมีให้ ให้เลือกอีกค่อนข้างเยอะแต่ว่า จะถูกใจหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับพี่พศครับ
โอเคครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะครับเดินชมวันนี้นะครับ
ครับ ยินดี
คือรีโมทนี้คือมันมันมีทุกตัวไหมครับ
โอ้ย ไม่การันตีว่ามีทุกตัวครับ
คือเพราะเพราะว่าบางคนถามว่ามันต้องมีรีโมทคือเราจะต้องหายังไงอะสมมุติว่าซื้อ
นี่ไงพี่ตะกร้า
ก็มาก็ต้องมาทดลอง
ในตะกร้าแล้วก็มา ทดสอบเอาว่ามัน
โอ้
ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ครับผมแล้วแล้วถ้ามันไม่มีรีโมทนี่คือมันใช้ได้ไหม
ก็คือคือ pattern ของเครื่อง
เหมือนเหมือนมีคนถามว่า
pattern ของเครื่องโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือ
จะมีรีโมท
มันก็สามารถที่จะ control ที่หน้าเครื่องได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ารีโมทรีโมทมันก็เป็นการเรื่องของการเติมเต็มของของการใช้งานมันสะดวกสบาย
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเคยตอนแรกผมไม่รู้นะว่ามันมีรีโมท
แล้วก็ แล้วก็บางรุ่นอาจจะต้อง บางรุ่นบางฟังก์ชันเนี่ยอาจจะต้อง control ด้วย
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
รีโมท ใช่
คือมีคนถามเนี่ย <laughs> ให้รู้มีนะครับมีรีโมทนะแต่ว่าต้องมา
รีโมทมีแต่ว่าต้องมาเลือกเอาเองครับ
ต้องมารื้อเองนะต้องมารื้อเองอ๋อ
บางรุ่นคือบางคือมันไม่ได้มีมาพร้อมกันทุกๆรุ่น
เออเขาไม่ได้แปะแปะไว้เนาะ
ก็ต้องมาก็ต้องมาเลือกเอา
ต้องมา
แล้วเขาก็ขายแยกต่างหาก
อ๋อ ครับผมขอบคุณนะครับพอดีพอดีมีคนถามว่ามีรีโมทไหมนี่นะครับมีนะครับมีมีมีเดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่มีรีโมทนะครับ
ครับ
มีรีโมทนะแต่ว่าต้องมาดูเองนะครับเพราะว่าอ่าเครื่องบางเครื่องก็ต้องใช้ระบบกดจากรีโมทนะครับ อืม เนี่ยวันนี้จะลองแผ่นซีดีเหรอครับหรือว่าไง
อ่ามาลองเอ่อเครื่องเล่นซีดีด้วยครับวันนี้ครับ
อ๋อครับผมของโซนี่นะครับ
อันนี้ก็ ของโซนี่ตัวนี้ก็เป็นของโซนี่ ตัวนี้เป็น
อ๋อครับผม
A เอ วี อาร์ ครับ เป็น
อ๋อเหรอ
อ่าดูดูหนังฟังเพลงได้ครับตัวนี้
คือคือมันมันมันเล่นอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ก็มีฟังวิทยุได้อ่าต่อดูหนังดูหนัง home theater ชุดนี้
อืมทั้งทั้งชุดเนี่ยนะ
อ่าฟัง อ่าใช่ใช่ครับมันตัวตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับโอ้ดีเลย
ก็ต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี อ่าต่อซีดี
อืม ครับผม
อ่าเพราะว่าตัวนี้จะครบชุดเลยครับตัวเนี้ย
อันนี้นะครับ นี่นะครับ
อ่าโซนี่
เป็นของโซนี่นะ
อ่าใช่ครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Receiver อ่า
เออโอ้
ก็คือจะจะใช้ครบเลยตัวเนี้ย
ครบเลยนะตัวนี้นะเออ
ครับผมครบเลย ดูหนังฟังเพลง home theater อ่าได้ครับตัวเนี้ย
ครับผมตัวนี้ก็ลดจากป้ายหก
อ่า หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือประมาณหกพันก็เหลือประมาณพันแปด
เออราคาราคานะ
อ่าครับผม
ราคาก็โอเคนะอันนี้ต้องต้องซ่อมไหมเนี่ย
โอเคครับ อันนี้ก็คือใช้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยนะโอ้
อ่าเพราะว่าลองลองลำโพงอ่านั่นก็ต่อซีดีก็ใช้ได้
ลองดูแล้ว เออโอ้นี่มันต้องมันต้องคนทำเป็นนะถึงจะได้
อ่าได้ครับ
<laughs> มีคนบอกว่าถ้าซื้อไปถ้าไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องยุ่งยากหน่อย
อ่าครับครับต้องต้องต้องรู้เรื่องครับ เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเป็นของญี่ปุ่นนะนำเข้ามาใช่
เออมันต้องเช็คให้รู้เนาะ
ต้องเช็คเช็คทุกจุดว่าใช้ได้ไหม
เออ
อ่าถ้าถ้าเช็คไม่ดีก็เอาไปก็ต้อง
ไปซ่อม
อ่าไปให้ช่างซ่อมอีกทีนึง
<laughs> ยุ่งยากอีกนะครับนะ
อ่าครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าครับขอบคุณครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเขาซื้อไป ดูเองนะครับคือต้องบอกว่าถ้าสินค้าญี่ปุ่นนะครับคือเราต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ คือถ้า ถ้าไม่รู้นี่ก็คือ แบบ อันนี้มันเป็นมินิคอมโปเหรอครับหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกเขาเรียกมินิคอมโปเหรอครับ
ใช่ใช่อันนี้ อันนี้ mini compo
อ๋อของเดนเดนนอนนะครับ
อ่า
เดนนอนแล้วก็พานาโซนิกนะครับ
อ่า
มันมันเล่นอะไรได้บ้างเนี่ยครับแผ่นอันนี้เขาจะ
อันนี้ก็เล่นดีวีดี เล่นดูหนัง ฟังเพลง
ครับผม
เอ็ม พี สาม
โอ้จะครบเลย
แล้วแล้วก็มันมีห้าแผ่น
อืม
แล้วก็เล่นวิทยุ เล่นวิทยุได้ วิทยุก็วิทยุบ้านเรา
คือ คือตัวนี้เราต้องไปต่อลำโพงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้มันมีแอมป์ในตัว
โอ
ต่อ้ลำโพงเลย แล้วก็อันนี้เล่น เอ็ม ดี
ครับผม
เอ็ม ดี อัด อัดเพลง อัดเพลงเข้า เอ็ม ดี เนี่ย แผ่นเอ็มดี
อ๋อเอาแผ่นแผ่นนี้ได้เลยครับ
อ่า อัดเพลงได้
อ๋อครับผม
เวลามี เอ็ม พี เอ็ม พี สาม เนี่ยมาเข้าอัด อัดเนี่ย แล้วก็เล่นเพลงได้เลย
อ๋อเนี่ยนะ
อ่า เอ็ม พี สาม ก็เข้าเข้าเครื่องนี้พวกนี้
ก็เล่นได้เลยเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ก็ห้าแผ่นเนี่ย
ของ Panasonic
อ่า
โอ้ใส่ได้ห้าแผ่น
อันนี้ห้าแผ่นลูกออกมาดูหนังได้
นะโอ้โห ใส่ได้ห้าแผ่นนะครับ
อ่า เวลาเช็คแผ่นก็เช็คแผ่นแล้วออกแผ่น แผ่นเช็คออกมามันก็จะเลื่อนออกมาว่ามีห้าแผ่น
โอ้นี่ใส่ได้โอ้นี่ โอ้โหครบเลยนะครับ
อ่า
ของ Panasonic เลยครับมือหนึ่งตอนนั้นประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้คิดว่า
มือนั้นต้องประมาณต้อง รวมรวมหมื่นอ่ะ
หมื่นนะเนาะ
แต่ว่าไม่ถึงไม่ถึงสองหมื่น
โอ้โหอันนี้ก็ อันนี้ราคาลดแล้วเท่าไหร่ครับ สองพัน อันนี้มันสองพันห้าเนาะ
สองพันห้าตอนนี้เจ็ดสิบก็ประมาณพันห้า
โอ
เอ้ยประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
้ เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าคนดูเป็นนะครับนะ
อ่า
ต้องบอกว่าคนดูเป็น คือชอบเครื่องเสียงเก่าเนี่ยคือยังไงครับ มัน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเอาแอมเป็นที่เอาแอมเป็นก่อนเลือกก่อนเลือกแอมก่อน
ชอบยังไง อ๋อ เอาแอมก่อนนะ
อ่าแล้วค่อยมาเลือกไอ้ตัวเครื่องเล่น
อ๋อครับผม
นะแล้วเลือกเครื่องเล่นชอบเครื่องเล่นแบบไหน
อ๋อครับ
แล้วก็มาต่อเข้าแอม
อืม
ตัวส่วนส่วนแอมตัวนี้ก็ไปขยายไอ้ความดังของไอ้ตัวนี้
อ๋อ คือมันต้องใช้คู่กันใช่ไหม
เออแต่ถ้าจะเอาแว่ดังแบบไม่ไม่มากก็หาลำโพงเล็กๆแล้วก็มาต่อสายเข้าเข้าจากเครื่องนี้
อ๋อ เนี่ยครับ ก็คือต้องมีความรู้พอสมควรนะ <laughs> ที่บ้านมีเยอะไหมครับ
เล็กน้อยเล็กน้อยผมมีเป็นร้อย
โอ้โห มีเยอะจริงเลยเขาชอบจริงๆนะครับ นี่สองคนนี้คือกูรู ต้องบอกว่ากูรูเลย <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ติดตามทางพจน์คนยโสนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ เนี่ยครับก็ หลังจากที่โกดังเนี้ยนะครับ เปิดขายในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วัน เสาร์ที่แล้วผมมานะ รู้สึกจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละครับ ลด วันนี้ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาป้ายนะครับ อย่าง แปดพัน อย่าง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนี่นะครับ ก็คือ เอ่อของยังเต็มโกดังอยู่นะ แสดงว่า ผมเดานะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ คือ สินค้ายัง ต้องซ่อมหรือว่าอาจจะต้อง มีปัญหาพอสมควรนะครับ เพราะว่า ดูจากสินค้าที่เต็มโกดังนะครับ ขนาดลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ เนี่ยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เป็น เครื่องเสียงแอม integrate นะครับ receiver ต่างๆนะครับ แอมขยาย mini compo นะครับ รวมถึงเครื่องเล่นเทปต่างๆนะครับ ก็ยังเหลือเยอะนะครับ ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาป้ายนะครับ อันนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ผ่านไฟ หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ เนี่ยครับ คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ คือเขาก็จะมาลองตรงนี้นะครับ อันนี้ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตคนที่ขอถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากให้เราถ่ายหน้านะ คือเจตนาเราไม่ได้มีอะไรหรอกครับ ก็คือถ่ายเพื่อให้รู้ว่า อ่า เครื่องเสียงคือลองได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย คนนี้คนเก่งมาแล้ว ลองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หน้าเดิมๆ <laughs> สวัสดีครับ เนี่ย ก็คือซื้อแล้วก็มาลองตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทุกคนซื้อแล้วก็มาลองตรงนี้นะครับ วันนี้ยังลองได้นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยขอโทษลูก เนี่ยครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ลูกค้าวันนี้ก็รื้อค่อนข้างจะ เละตุ้มเป๊ะนะครับ เนี่ย อ้าวสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันนี้วันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่แล้วเหรอ
อ่ามามาอีกครับวันนี้
ได้อะไร
<laughs> รถรถเยอะครับมามาดู เอ วี ครับ เอ วี
เนี่ยครับ ก็เจอลูกค้าเก่าๆ <laughs> อืม เนี่ยวันนี้จะลองแผ่นซีดีเหรอครับหรือว่าไง
อ่ามาลองเอ่อเครื่องเล่นซีดีด้วยครับวันนี้อ่า
อ๋อครับผมของโซนี่นะครับ
อันนี้ก็ ของโซนี่ตัวนี้ก็เป็นของโซนี่ ตัวนี้เป็น
อ๋อครับผม
A เอ วี อาร์ ครับเป็น
อ๋อเหรอ
อ่าดูดูดูหนังฟังเพลงได้ครับตัวนี้
คือคือมันมันมันเล่นอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ก็มีฟังวิทยุได้อ่าต่อดูหนังดูหนัง home theater ชุดนี้
อืมทั้งทั้งชุดเนี่ยนะ
อ่าฟัง อ่าใช่ใช่ครับอันตัวตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับโอ้ดีเลย
ก็ต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี อ่าต่อซีดี
อืม ครับผม
อ่าเพราะว่าตัวนี้จะครบชุดเลยครับตัวเนี้ย
อันนี้นะครับ นี่นะครับ
อ่าโซนี่
เป็นของโซนี่นะ
อ่าใช่ครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Receiver อ่า
เออโอ้
ก็คือจะจะใช้ครบเลยตัวเนี้ย
ครบเลยนะตัวนี้นะเออ
ครับผมครบเลย ดูหนังฟังเพลง home theater อ่าได้ครับตัวเนี้ย
ครับผมตัวนี้ก็ลดจากป้ายหก
อ่า หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือประมาณหกพันก็เหลือประมาณพันแปด
เออราคาราคานะ
อ่าครับผม
ราคาก็โอเคนะอันนี้ต้องต้องซ่อมไหมเนี่ย
โอเคครับ อันนี้ก็คือใช้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยนะโอ้
ครับเพราะว่าลองลองลำโพงอ่านั่นก็ต่อซีดีก็ใช้ได้
ลองดูแล้ว เออโอ้นี่มันต้องมันต้องคนทำเป็นนะถึงจะได้
อ่าได้ครับ
<laughs> มีคนบอกว่าถ้าซื้อไปถ้าไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องยุ่งยากหน่อย
อ่าครับครับต้องต้องต้องรู้เรื่องครับเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเป็นของญี่ปุ่นนะนำเข้ามาใช่ต้องเช็คเช็คทุกจุดว่าใช้ได้ไหม
เออมันต้องเช็คให้รู้เนาะ เออ
อ่าถ้าถ้าเช็คไม่ดีก็เอาไปก็ต้อง
ไปซ่อม
อ่าไปให้ช่างซ่อมอีกที
<laughs> ยุ่งยากอีกนะครับนะ
อ่าครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าครับผมครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเขาซื้อไป ดูเองนะครับคือต้องบอกว่าถ้าสินค้าญี่ปุ่นนะครับคือเราต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ คือถ้าถ้าไม่รู้นี่ก็คือ แบบ อันนี้มันเป็น mini compo เลยครับหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกเขาเรียก mini compo เหรอครับ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้มินิคอมโป
อ๋อของเดนเดนนอนนะครับ
อ่า
เดนนอนแล้วก็พานาโซนิกนะครับ
อ่า
มันมันเล่นอะไรได้บ้างเนี่ยครับแผ่นอันนี้เขาเรียก
อันนี้ก็เล่นดีวีดี เล่นดูหนัง ฟังเพลง
ครับผม
เอ็ม พี สาม
โอ้จะครบเลย
แล้วแล้วก็มันมีห้าแผ่น
อืม
แล้วก็เล่นวิทยุ เล่นวิทยุได้ วิทยุก็วิทยุบ้านเรา
คือ คือตัวนี้เราต้องไปต่อลำโพงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้มันมีแอมในตัว
โอ
ต่อ้ลำโพงเลยแล้วก็อันนี้เล่น เอ็ม ดี
ครับผม
เอ็ม ดี อัด อัดเพลง อัดเพลงเข้า เอ็ม ดี เนี่ยแผ่นเอ็ม
อ๋อแผ่นแผ่นนี้ได้เลยครับ
ดี อ่าอัดเพลงได้
อ๋อครับผม
เวลามี เอ็ม พี เอ็ม พี สาม เนี่ยมาเข้าอัด อัดเนี่ยแล้วก็เล่นเพลงได้เลย
อ๋อเนี่ยนะ
อ่า เอ็ม พี สาม ก็เข้าเข้าเครื่องนี้พวกนี้
ก็เล่นได้เลยเครื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ก็ห้าแผ่นเนี่ย
ของ Panasonic
อ่า
โอ้ใส่ได้ห้าแผ่นเลย
อันนี้ห้าแผ่นลูกออกมาดูหนังได้
นะโอ้โห ใส่ได้ห้าแผ่นนะครับ
อ่า เวลาเช็คแผ่นก็เช็คแผ่นแล้วออกแผ่น แผ่นเช็คออกมามันก็จะเลื่อนออกมาว่ามีห้าแผ่น
โอ้นี่ใส่ได้โอ้นี่ โอ้โหครบเลยนะครับ
นะ
ของ Panasonic เลยครับมือหนึ่งตอน นั้นประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้คิดว่า
มือนั้นต้องประมาณต้อง รวมรวมหมื่นอ่ะ
หมื่นนะเนาะ
แต่ว่าไม่ถึงไม่ถึงสองหมื่น
โอ้โหอันนี้ก็ อันนี้ราคาลดแล้วเท่าไหร่ครับ สองพัน อันนี้มันสองพันห้าเนาะ
สองพันห้าตอนนี้เจ็ดสิบก็ประมาณพันห้า
โอ
เอ้ยประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
้ เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อก็ถือว่าคุ้มนะครับถ้าคนดูเป็นนะครับนะ
อ่า
ต้องบอกว่าคนดูเป็นคือชอบเครื่องเสียงเก่าเนี่ยคือยังไงครับมัน
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเอาแอมเป็นที่เอาแอมเป็นก่อนเลือกก่อนเลือกแอมก่อน
ชอบอะไร อ๋อ เอาแอมก่อนนะ
อ่าแล้วค่อยมาเลือกไอ้ตัวเครื่องเล่น
อ๋อครับผม
นะแล้วเลือกเครื่องเล่นชอบเครื่องเล่นแบบไหน
อ๋อครับ
แล้วก็มาต่อเข้าแอม
อืม
ตัวส่วนส่วนแอมตัวนี้ก็ไปขยายไอ้ความดังของไอ้ตัวนี้
อ๋อคือมันต้องใช้คู่กันใช่ไหม
เออแต่ถ้าจะเอาแว่ดังแบบไม่ไม่มากก็หาลำโพงเล็กๆแล้วก็มาต่อสายเข้าเข้าจากเครื่องนี้
อ๋อ เนี่ยครับก็คือต้องมีความรู้พอสมควรนะ <laughs> ที่บ้านมีเยอะไหมครับ
เล็กน้อยเล็ก ผมมีเป็นร้อย
โอ้โห มีเยอะจริงเลยเขาชอบจริงๆนะครับนี่สองคนนี้คือกูรูต้องบอกว่ากูรูเลย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับติดตามทางพจน์คนยโสนะครับผมก็เอ่อต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ให้สัมภาษณ์นะครับบางคนก็ก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็น เอ่อตู้ลำโพงเอ้ยน่ารักดีอ่ะ อืมตัวนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เออ ตัวเล็กจิ๋วอ่ะ เนี่ยครับสวยเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเปิดเพลงรองกันนะครับบางทีก็เป็นเสียงที่ต้องออก <laughs> ราคา สองพันห้าร้อย ก็เหลือประมาณเจ็ดร้อยนะครับ นี่นะครับก็เป็นความสุขของ อ่านักเล่นเครื่องเสียงเก่านะครับ นะครับอันนี้ก็ต้องมาลองเสียงลองฟังนะครับว่า อ่ามันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขอเชิญนะครับวันนี้วัน อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาเอาอะไรอีกครับวันนี้
ก็ได้ไปแค่นิดๆหน่อยๆครับพี่พจน์
<laughs> มาไม่ทันเขาหรือว่าไง
คือ ไม่ได้แย่งกับเขา
<laughs> ต้อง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 บอกว่าพูดตามจริงคือของมันเหลือเยอะนี่คือมันมันเป็นยังไงสาเหตุอาจจะเป็นที่ของของคลังเยอะหรือเปล่า
ก็อาจจะอาจจะไม่ถูกใจผู้บริโภคที่เขา เข้ามาดูเข้ามาหาดูก็
อ๋อ
มีค่อนข้างหลากหลายพี่บางคนก็ถูกใจส่วนที่เหลืออยู่บางคนก็ไม่ถูกใจมันก็เป็นเรื่องที่
เออ อ๋อเพราะว่าปกติบางทีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือบางมากแล้วอันนี้คือแบบแน่นเลยยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะ
ใช่ครับ <laughs> คือหรือไม่ก็ หรือไม่ก็มีบางส่วนที่เขาเอามาทดสอบแล้วมันใช้ไม่ได้
อืมนะครับ
ก็ต้องไปแก้ไข
ครับผมก็อาจจะเป็นส่วนที่ลูกค้าไม่เลือกเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
บางบางคนก็อาจจะรอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมาเหมาเลยอย่างเงี้ย
โดยประมาณครับพี่โดยประมาณ
<laughs>
ก็มีมีให้ ให้เลือกอีกค่อนข้างเยอะแต่ว่า จะถูกใจหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากครับพี่พศครับ
โอเคครับ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะครับเดินชมวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นสินค้ามือสองนะครับที่ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับอาจจะ ที่เห็นนี้คือสภาพภายนอกนะครับคือต้องไปเช็คนะครับ มาตอนแรกแล้วครับราคาเต็ม สามพันห้าร้อย อย่างนี้นะครับแต่วันนี้ลดสามลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลบนะครับราคาก็จะลดลงนะครับความ เพราะหรือไม่เพราะหรือไม่ถูกใจยังไงก็เช็คเสียงนะครับต้องบอกว่า แนะนำสำหรับคนที่มีความรู้แล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ถ่าย เจาะจงสินค้าเท่าไหร่นะครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมมาตั้งแต่รอบแรกไปแล้วนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย เป็นเครื่องเล่นเหมือนเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้านบนนะครับ แล้วด้านล่างก็เป็นเทปคาสเซ็ตนะครับนี่ เห็นไหม สวยนะมันสวยนะครับนี่ นี่นะครับข้างด้านบนด้วยนะครับ เครื่องเสียง แอมต่างๆของญี่ปุ่นนะครับต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นเทปมินิคอมโปนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกว่าอะไรดีเดี๋ยวนะครับให้ดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเอ่อ ขออภัยนะครับเป็นเหมือน เหมือนเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเทปคาสเซ็ต วันนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สายป่ะครับ <laughs> อันนี้สายสัญญาณนะครับ แล้วก็เป็นพวกรีโมท อันนี้เป็นรีโมทใช่ไหมครับ อ๋ออ๋อโอเค ลืมลืมขอโทษขอโทษ มันเป็นรีโมทนะครับ ก็เอ่อมาซื้อได้นะครับ สำหรับท่านที่อยากได้นะครับ นี่ครับบางที ถ่ายติดหน้าเขาเขาก็ไม่ชอบนะครับ ต้องขออภัยด้วย <coughs> นึกว่าเป็นพนักงานนะครับ เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยครับ ก็เป็น แผ่นเสียงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็สภาพ สภาพไม่โอเคนะครับนะ สภาพเละๆนิดนึงนะแผ่นเสียงเนี่ยด้านเนี้ย ฝั่งน้องก็เป็นแอมกีตาร์นะครับ แอมกีตาร์ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเครื่องเล่น ดี วี ดี receiver นะครับ โอเคนะครับ เดินมาตรงฝั่งนี้ <coughs> คราวที่แล้วผมมารีวิวค่อนข้างนานนะครับ ถ้าท่านใดรับชมคลิปก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ นี่ วันนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะ สินค้าธรรมดาผมมามันต้องยุบกว่านี้นะ นี่ดูสิ วันนี้ วันนี้รู้สึกเหลือยังเต็มๆอยู่เลย สินค้ายัง ยังมีเยอะแยะอยู่เลยครับ ตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงนี้ก็ไม่ได้ระบุราคานะครับ ต้องไปเช็คที่เคาน์เตอร์นะครับ เขาก็จะบอกราคาว่า อ่า มันลดยังไงบ้างนะครับ
ลูกค้าที่เปิดเสียงนะคะลดเสียงลงให้ด้วยนะคะ วันนี้มีประมูลออนไลน์นะคะ
นี่นะครับ ก็เอ่อ ส่วนของตู้ลำโพงนะครับ ก็มาเช็คดอกเช็ค เอ่อระบบเสียงได้นะครับนี่ <coughs> บางคนเขามีความรู้เขาก็มาเช็คดูดอกนะ ดอกดีไม่ดีเป็นยังไงบ้างของ Panasonic นะครับ อันนี้ Panasonic แล้วก็เป็นของ Victor นะครับนี่นะครับ Victor ก็มีนะครับ Pioneer นะครับ Pioneer นะครับผม นี่ ลำโพงนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ <coughs> ครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นลำโพง bookshelf นะครับ เป็นลำโพงตั้งโต๊ะนะครับลำโพงตั้งโต๊ะในห้องฟังในห้องนะครับ ก็ค่อนข้างยังเหลือเยอะอยู่นะ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้เท่าไหร่นะ ต้องขออภัยนะครับวันนี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ จะพยายามไปเจาะกลุ่มอื่นๆบ้างนะครับ เพราะว่ามาที่ Lucky Home ก็บ่อยมากแล้วนะครับ อาจจะ เบื่อกันนะ ไม่ต้องเบื่อนะครับ เพราะว่า Lucky Home ก็ติดต่อทางเพจเขานะครับ เพราะว่าเขาจะมีเพจ อ่า แอล เอช Audio นะครับ ทั้งเพจและไลน์นะครับผมนี่ เครื่องเสียงทุกชิ้นต้องใช้ไฟร้อยสิบ ร้อยโวลต์ถึงร้อยสิบโวลต์นะครับ ใช้ไฟบ้านปกติไม่ได้นะครับ ต้องต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นส่วนของตู้ลำโพง bookshelf นะครับ แล้วก็เป็น เครื่องเล่นเทปนะครับ เครื่องเล่นเทป เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตนะครับเดี๋ยวต้องถ่ายรูปไว้หน่อย เป็นเครื่องเล่นเทปนะครับ ฝั่งนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเปิดได้หรือเปล่า ต้องไปลองนะครับ อันนี้ก็ลำโพง bookshelf ต่างๆนะครับ เยอะเลยนะ นี่ ตู้ลำโพงนะครับ อันนี้ ของยามาฮ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแผ่น แผ่นเสียงนะครับ แผ่นเสียง นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คร่าวๆนะครับ การลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่ได้ ตอกย้ำราคาสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย <coughs> ราคา สามพันห้าร้อย ก็ลดจาก ป้ายนะครับ ก็เหลือ เท่าไหร่ลองลบดูนะครับ เข้าได้ไหมครับ <laughs> ของเดนนอนนะครับนี่ คือรีโมทนี้คือมันมันมีทุกตัวไหมครับ
โอ้ย ไม่การันตีว่ามีทุกตัวครับ
คือเพราะเพราะว่าบางคนถามว่ามันต้องมีรีโมทคือเราจะต้องหายังไงอะสมมุติว่าซื้อ
นี่พี่ตะกร้า
ก็มาก็ต้องมาทดลอง
ในตะกร้าแล้วก็มา ทดสอบเอาว่ามัน
โอ้
ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ครับผมแล้วแล้วถ้ามันไม่มีรีโมทนี่คือมันใช้ได้ไหม
ก็คือคือ pattern ของเครื่อง
เหมือนเหมือนมีคนถามว่า
pattern ของเครื่องโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือ
จะมีรีโมท
มันก็สามารถที่จะ control ที่หน้าเครื่องได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพียงแต่ว่ารีโมทรีโมทมันก็เป็นการเรื่องของการเติมเต็มของของการใช้งานมันสะดวกสบาย
อ๋อเคยตอนแรกผมไม่รู้นะว่ามันมีรีโมท
แล้วก็ แล้วก็บางรุ่นอาจจะต้อง บางรุ่นบางฟังก์ชันเนี่ยอาจจะต้อง control ด้วย
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
รีโมท ใช่
คือมีคนถามเนี่ย <laughs> ไม่รู้มีนะครับมีรีโมทนะแต่ว่าต้องมา
รีโมทมีแต่ว่าต้องมาเลือกเอาเองครับ
ต้องมารื้อเองนะต้องมารื้อเองอ๋อ
บางรุ่นคือบางคือมันไม่ได้มีมาพร้อมกันทุกๆรุ่น
เออเขาไม่ได้แปะแปะไว้เนาะ
ก็ต้องมาก็ต้องมาเลือกเอา
ต้องมา
แล้วเขาก็ขายแยกต่างหาก
อ๋อ ครับผมขอบคุณนะครับพอดีพอดีมีคนถามว่ามีรีโมทไหมนี่นะครับมีนะครับมีมีมีเดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่มีรีโมทนะครับ
ครับ
มีรีโมทนะแต่ว่าต้องมาดูเองนะครับเพราะว่าอ่าเครื่องบางเครื่องก็ต้องใช้ระบบกดจากรีโมทนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สด จำหน่าย กีตาร์นะครับก็ติดตามทางเพจของ Lucky Home นะครับ แอล เอช Audio นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ค้นหาได้นะครับเป็นเพจนะครับผมไม่มีเบอร์โทรนะลูกค้าถามว่ามีเบอร์โทรไหมคือไม่มีนะครับแต่ต้องมา อ่า ติดตามทางเพจนะครับก็จะมีการ แจ้งการลดราคานะครับวันนี้ก็ สัมเพเฮระนะครับอาจจะไม่ได้ เจาะจงสินค้านะครับ วันนี้ถ่ายในช่วงลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสามารถลองได้นะครับแต่ว่า ถ้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ลองเสี่ยงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมถ่ายคร่าวๆนิดนึงนะครับ อัปเดตนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตโกดังนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่า ผมก็วนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม